ก็ไม่ได้ไปลงเพราะไปลงรางไว้แล้ว มันก็ข้ามโอกาสไป ก็ทีนี้ก็วันเดียวคำพูดแค่วันเดียวนะคะแม่วันเดียวจริงๆวันที่4เช้าพ่อถูกยิงเสียชีวิต ทั้ง อ๋อนะคะก็ฝากนะคะว่า พระสงฆ์ มีลูกเหมือนลูกๆ
ชนะแล้วได้ทุนไปแล้วก็ใช้นำทางใน
1. การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินการในการป้องกันและแก้ตามเลขทะเบียนเลขที่กท144รวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่และผู้ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่
สาวฮุสนาแดเมาะมหาวิทยาลัยฟาตานี นางสาวกอริยะเขตยะลา นายเจมกนี นางสาวฮับซอยนราธิวาสราชนครินทร์
เราได้มาดำเนินกิจกรรมนี้ เป็นครั้งที่ 8 แล้ว
ดังนั้นส่วนเด็กกำพร้าเจ้าอย่าได้ข่มเหง
ในการดำเนินชีวิตค่ะ ค่ะ แล้วก็พวกเรา
เสียงก้าวอยู่ในหูว่าแค่วันเดียวนะคะแม่แค่วันเดียววันเดียวจริงๆวันเดียวจริงเรามีงานทำแล้วเราก็ไปแสดงให้เห็นเราก็ไป ทำตัวเราให้เห็นว่าเรามีศักยภาพ
เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าคุณแม่ลูกแฝดนะครับจากเหตุการณ์ที่ตัดไปแล้วเป็นผู้หญิง
ถือว่า ดูปีนี้เงียบมากเลยชาวบ้านก็แบบว่าญาติพี่น้อง Tengok tu hebat kita, tengok duduk-duduk, adalah ผู้ใหญ่ใจดี
จากที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะกับเพื่อนๆและพี่ๆนะคะก็ มีความประทับใจคือได้รู้ถึง ความเป็นมาของมูลนิธิพิทักษ์ประชาชาติและเครือข่ายสตรีนะคะว่ามีความเป็นมายังไงแล้วก็พัฒนาสังคมในด้านไหนบ้างเพื่อที่จะนำประเทศชาติสู่ความสงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันและด้อยโอกาสนะคะ ก็อยากให้น้องๆสู้ต่อไปค่ะยังไงปัญหาทุกปัญหาก็มีทางออกทางแก้นะคะก็อยากให้น้องๆได้ มีกำลังใจในการศึกษาต่อแล้วก็พัฒนาตนเองพัฒนาฝีมือในการดำรงชีวิตต่อไปค่ะ